สวัสดีค่ะเนนี่ฟุ้งฟิ้งนะคะเนนี่มารีวิวช่องฟอฟางฟุ้งฟิ้ง เนนี่มาพักที่ Matou Hostel and Cafe ข้างล่างมีร้านเค้กด้วยค่ะ ส่วนข้างบนมีที่นอนค่ะ ทำรถกดแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
ทำรถกดแล้วค่ะ
แล้วเราไปดูร้านเค้กไปดูคาเฟ่ข้างล่างกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วจ้า ไปดูกันเลย เนเน่พาไปดูข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง เมื่อกี้เนเน่เห็นอยู่มาเดินตามเนเน่กันจ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิคิ โดเลโล ชิคิ โดเลโล น่าจะมีอะไรแน่แน่เลยสวยงามฟิงฟิง ข้างในมันไม่ร้อนข้างในมันเย็นมากมาก ว้าวไปถ่ายรูปกับมันดีกว่า นี่ได้เค้กกับโกโก้มาแล้วค่ะ ว้าวกินโซนเนี่ย อีฟอีฟกินยังไงเนี่ย ตอนนี้ออกกันนั่ง คุ้ม คุ้ม ไฟไหม้มันทิ้ง
อย่าไปคุยมันนะ
ให้ช้อนเขี่ยออกมา นี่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  สำหรับคลิปนี้เน้นเหนื่อยแล้วนะคะเน่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย อากาศชมวิว